ไอซ์และเอ็มเป็นเพื่อนสนิทกัน
เฮ้ยเอ็มเฮ้ยมีของใหม่มาให้ดูด้วย
ไหนไหน
เออนี่ดูเลยของใหม่นะเจ๋งมากไปไปไปดีกว่า
ไปก็ไปด้วยกัน
ไป อีนั่ง พอละ
เล่นก็เล่นด้วยกัน
พอละ
เขาทั้งสองไม่เคยทะเลาะกัน
ไปอ่ะ
เอ็ม กิน นอน กิน นอน นอน กิน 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 ไอ กิน นอน กิน นอน นอน กิน ออกกำลังกาย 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 ออกกำลังกาย
เฮ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ย เฮ้ยไอ้มันดูดีจังเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้ทำอะไรมา ดีอ่ะดีมากอ่ะ healthy มากอ่ะยอดอ่ะเยี่ยมเลยอ่ะ
อืม ก็ขอบใจนะ
เฮ้ย
โอ้ยจะถ่ายอะไรขนาดนั้นเนี่ย
อ้าวเอ็มทำอะไรมาทำไมอ้วนขึ้น
เอาจริงเหรอ
จริง
โอ้ยแย่เลยว่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ
เฮ้ยเอ็ม
อะ
ไปทำอะไรมา
ทำไมอ่ะ
อ้วนขึ้นอีกแล้วอ่ะ
อีกแล้วเลยเนี่ยมีคนทักอีกแล้วเซ็งว่ะ
จริงเหรอเออนี่ต้องลดบ้างนะ
โอเคโอเค
ไปละ
บ๊ายบาย
เอ็ม
ฮะ
เฮ้ยไปทำอะไรมา
เอาไม่ได้ทำอะไรเลย
ได้แบบมีน้ำมีน้อยขึ้นเนี่ย
อ้วนขึ้นอ่ะนะ
เออ
ทักอีกแล้วนะเนี่ย
เอาเหรอ
เริ่มทัก
หลายคนแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราไปก่อนนะ
โอเค
เออออกกำลังกายเยอะนะ
เอ้าเอ็มมานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เรากำลังคิดอยู่ว่าเราอ้วนเกินไปแล้วอ่ะ
เอ้าแล้วปกติกินยังไงเนี่ยทำไมถึงอ้วน
เราก็กินขนม กินช็อกโกแลต กินแฮมเบอร์เกอร์ กินข้าวสองสามจานแค่นี้แหละ
โอ้โหสามจานนี้ต่อมื้อหรือต่อต่อครั้งเนี่ย
ต่อมื้อนะ
โอ้โห แล้วได้ออกกำลังกายบ้างวะเนี่ย
เราก็ออกบ้างเดินนอนอย่างนี้ก็ออกกำลังกายแล้วแหละ
โอเค อืมนอนเออเอ็มรู้ไหมเอ็มกินเยอะไปแล้วนะ เพราะว่านะเอ็มน่าจะลดหน่อยอ่ะ แล้วก็กินให้มันถูกหลักให้มันครบห้าหมู่อ่ะ
ยังไงอ่ะ
ก็กินเนื้อกินผักกินไขมันให้มันได้สัดส่วนตามที่เราต้องการอ่ะ ถ้าเราต้องใช้พลังงานเยอะเราก็กินเยอะหน่อยแต่ถ้าเกิดเรามีกิจกรรมน้อยเนี่ยเราก็กินให้มันพอดีพอดี
โอเค
แล้วก็ออกกำลังกายบ้างนะ อืม จะได้ดูดีอย่างนี้ไง
โอ้โหเหรอ
ใช่
เอองั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เลยดีกว่า
โอเคดีมาก งั้นเราไปออกกำลังกายกันดีไหม
ไป
ไปไปเลยดีกว่ามาเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำยังไงอ่ะ
ทำผิดแล้วดู
เฮ้ยใช่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ เอาใหม่พร้อมกันเอ้ย
ถ้าคุณทำอย่างนี้เป็นประจำทุกวัน คุณก็จะดูดีเหมือนกับพวกเรา
สองคน
และตอนนี้เราก็ได้เลือกทำแล้ว แล้วคุณล่ะทำหรือยัง